สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกอีสานพาไปชมนะครับ วันนี้เรามาฟังนิทานนะครับ นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า เพราะความโลภแท้ๆ เมื่อคราวมหาบุรุษเสวยชาติเป็นพ่อค้าได้อาศัยความรู้จักประมาณ จึงรักษาตัวรอดปลอดภัยมาได้ ส่วนบริวารพากันโลภมากจึงถึงแก่ความตายอย่างน่าอนาถ ดังมีเรื่องเล่าต่อกันมาในทูรปานชาดกติกนิบาตดังนี้ การละครั้งหนึ่ง เข้าสู่นิทานกันแล้วนะครับ มีพ่อค้าใหญ่คนหนึ่ง พาบริวารเดินทางไปค้าขายผ้าในต่างแดน แล้วพากันตั้งค่ายพักอยู่ที่แห่งหนึ่ง ซึ่งใกล้ๆที่พักนั้นมีบ่อร้างอยู่บ่อหนึ่ง พ่อค้าผู้เป็นหัวหน้าจึงสั่งให้ลูกน้องขุดเพื่อหาน้ำดื่ม ก็บอกว่าพวกเจ้าจงพากันไปขุดบ่อน้ำ เอาน้ำมาดื่ม เพราะน้ำแถวๆนี้ไม่มีเลย พอลูกน้องขุดลงไปได้หน่อยหนึ่ง ก็พบแก้วมณี จึงช่วยกันขนขึ้นมากองไว้ แต่ความโลภนะ ความละโมบโลภมาก พวกลูกน้องจึงพากันขุดลงไปอีก และก็ได้แก้วมณีเพิ่มอีกมากมาย หัวหน้าเห็นดังนั้นก็บอกว่าเฮ้ยพอแล้ว จะโลภกันไปถึงไหน แค่นี้ก็รวยพอแล้ว หัวหน้ากล่าวเตือนลูกน้องนะครับ ส่วนลูกน้องก็ไม่ได้ลูกพี่จะต้องขนให้หมด พวกเราจะได้ไม่ต้องลำบากอีก ลูกน้องก็พากันคัดค้าน อยากจะได้ให้มากกว่าเดิม แล้วพวกเขาก็พากันขุดลงไป ลึกลงไป ลึกลงไปเรื่อยๆนะจนถึงถิ่นที่อยู่ของพญานาค พญานาคเห็นว่าถูกรบกวนจึงเกิดความโกรธนะครับ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้พวกมนุษย์ มันโลภมากเกินไปจริงเว้ย มันพากันมาเหยียบย่ำหัวเรา อย่างนี้ต้องกำจัดนะ พญานาคเกิดความโกรธขึ้นมานะครับ เมื่อกล่าวเช่นนั้นแล้วพญานาคก็จึงพ่นพิษใส่ลูกน้องพ่อค้าจนตายหมด และต่อมาพญานาคก็แปลงเป็นมานพน้อยทำทีเป็นเดินทางผ่านมา แล้วเข้าไปหาพ่อค้าใหญ่ โอ้นี่เกิดอะไรขึ้น นั่นแก้วมณีเยอะแยะไปหมด แล้วทำไมคนพวกนั้นถึงนอนตายเกลื่อนไปหมดเลยอ่ะพี่ พญานาคก็ ทำทีมเป็นมาถามนะหลังจากแปลงร่างเป็นชายหนุ่ม ส่วนพ่อค้าใหญ่จึงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างละเอียด พอพ่อค้าพูดจบพญานาคก็เปรยขึ้นว่า เพราะความโลภแท้ๆพวกเขาจึงต้องตาย แต่เอาเถอะ ข้าขอเป็นหุ้นส่วนกับท่านช่วยขนแก้วมณีเหล่านี้ไป แล้วเราแบ่งกันคนละครึ่งตกลงไหมพี่ ฝ่ายพ่อค้าใหญ่ก็บอกว่าเออดีเหมือนกัน ก็รับปาก ทีนี้ทางพญานาคก็ได้ช่วยพ่อค้าขนแก้วมณี มาส่งจนถึงบ้าน แล้วก็แยกกลับถิ่นของตน และตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พ่อค้าใหญ่ก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ได้นำแก้วมณีเหล่านั้นออกจำหน่ายสร้างฐานะสร้างบุญกุศลจนตลอดชีวิต นะครับชาติสุดท้ายนะพญานาคก็ได้เกิดเป็นพระสารีบุตร หัวหน้าพ่อค้าได้เกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับนิทานเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าความละโมบโลภมากไม่รู้จักประมาณ ย่อมทำลายตนเองอย่างย่อยยับ ดังนั้นจงแสวงหาแต่พอสมควรแก่เหตุ อย่าโลภจนเกินกำลังจะเป็นอันตรายแก่ตน นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบนะครับ จบลงเรียบร้อย แล้วมาฟังเรื่องที่สองกันต่อนะครับ พระราชายอดกตัญญู พระราชายอดกตัญญู เรื่องราวเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยนะครับ ในครั้งหนึ่งที่มหาบุรุษเสวยชาติเป็นดาบส ได้สงเคราะห์พระราชาองค์หนึ่ง ซึ่งภายหลังพระราชาพระองค์นั้นก็ได้ตอบแทนบุญคุณ ดาบสอย่างดียิ่ง ดังมีเรื่องเล่าต่อกันมา พราหมณ์คนหนึ่งได้รับราชการอยู่ในราชสำนักเกิดความเบื่อหน่าย จึงได้ออกบวชเป็นดาบสบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ในป่า การต่อมาวันหนึ่ง พระเจ้าพาราณสีเสด็จออกปราบข้าศึกที่ชายแดน แต่ต้องปราชัยแตกทัพ พระองค์ทรงช้างหนีเข้าป่าแต่ลำพังพระองค์เดียว จนกระทั่งมาถึงอาสมของดาบส พระองค์กระหายน้ำยิ่งนัก แต่ดาบสไม่อยู่ หาน้ำจะดื่มก็ไม่มี และบังเอิญพระองค์เห็นบ่อน้ำอยู่ข้างๆอาสม แต่ไม่มีภาชนะที่จะตักน้ำขึ้นมาดื่ม ความกระหายทำให้พระองค์เสี่ยง แก้เชือกสายรัดที่ท้องช้าง แล้วผูกที่ขาช้างหย่อนสายลงไปในบ่อ เชือกสั้นไปไม่ถึงน้ำ พระองค์จึงเอาพระภูษาต่อลงไปอีก แล้วพระองค์ก็หย่อนกายลงไปในบ่อ แต่ก็ยังไม่ถึงน้ำ พระองค์จึงตัดสินพระทัย ปล่อยหัตถ์จากภูษาตกลงไปในน้ำ ได้ทรงดื่มน้ำสมพระทัย แต่ขึ้นจากบ่อไม่ได้ ช้างก็ยืนคอยอยู่ที่ริมบ่อน้ำ ดาบสกลับจากในป่า เห็นช้างก็จำได้ และรู้ว่าพระราชาอยู่ในบ่อน้ำ จึงหาบันไดให้ทรงไต่ขึ้นมา แล้วก็ถวายผลไม้ต่างๆ พระราชาทรงพักผ่อนสำราญอยู่3 วันจึงเสด็จกลับนคร ในกาลต่อมาหลังจากนั้นดาบสเที่ยวภิกษาจารจาริก ผ่านมายังเมืองพาราณสี พระราชาก็ทรงโปรดให้พักอยู่ที่สวนหลวง รับสั่งให้เหล่าเสนามาตย์บำรุงเลี้ยงดาบสอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ทีนี้ พระโอรสของพระเจ้าพาราณสี เห็นเช่นนั้นจึงเกิดสงสัย ได้เข้าเฝ้าทูลถามถึงสาเหตุที่พระราชา ทรงบำรุงเลี้ยงดาบสอย่างดี พระราชาก็ทรงเล่าเรื่องราวให้ฟังอย่างละเอียด แล้วพระองค์ก็ตรัสสอนพระโอรสว่า เกิดเป็นคนควรมีความกตัญญู รู้คุณผู้อื่น คนกตัญญูย่อมเจริญ ก้าวหน้าด้วยลาภยศและสรรเสริญ ตลอดไป นะครับ นิทานนี้ก็จบนะครับ จบลงแล้วนะฮะ และชาติสุดท้ายนี้พระเจ้าพาราณสีก็ได้เกิดเป็นพระอานนท์ ฤาษีได้เกิดเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิทานเรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าคนทำดีย่อมได้ดี คนกตัญญูย่อมเป็นที่รักเคารพของผู้อื่น พ่อแม่เป็นบุพการีชน ที่ลูกต้องกตัญญู ใครทำให้พ่อแม่เสียใจน้ำตาตก เขาจะทุกข์ยิ่งกว่าหลายเท่านัก พระโบราณอาจารย์ทั้งหลายท่านกล่าวไว้ว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี กตัญญูกตเวทิตา นะครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบนะครับ ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านมีความสุข โชคดีนะครับ เจอกันในเรื่องต่อไป ขอบคุณครับ